Welcome to Summoner's Rift.
ทางด้านของอันนี้ด้านบนเดี๋ยวรอหลังบ้านไปหนึ่งนะมาเลฟโนครับผมอยู่ฝั่ง red side ฮะส่วนขนมจีนฮะอยู่ฝั่ง blue side ครับ
Thirty seconds until minions spawn.
แล้วตรงนี้ฮะ emote แบบยับเลยฮะ ไม่ผิดกฎนะ แล้วเดินมาจังหวะนี้ครับอินเฟมโอ้ยจันน่าฮะบอกเลยว่าเจอกันที่บ่อน้ำแล้วกันครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะ ไปฝืนยืนในพุ่มครับพลาดไปแล้วฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ มันเป็นแค่ first blood แล้วก็ไม่มีการเสีย spell ใดๆเกิดขึ้น ก็เรียกว่าเป็นตังฟรีครับ เดินมา โฉบเอาตังไปฮะฝั่งทางด้านมาเลอินฟโนอีสปอร์ตนะผมอยู่
Minions have spawned.
red side นะฮะ ส่วนทางด้านขนมจีนครับ อยู่ฝั่ง blue side ฮะ เดี๋ยวแนะนำเลนกันหน่อยครับผม เลนบนครับ เคนเนนฮะ เล่นโดยยูชุโดมีครับ jungle ครับ แซกเล่นโดยโซมานิสฮะ เลนกลางครับ โอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นกูเจ๋งปะกูเจ๋งเจ็ดเจ็ดฮะเออใช้ได้ครับ เลนล่างครับเมียลิกับชิบิโกจังครับเอสเรียลจันน่านะ ส่วนฝั่งมาเลพิโนอีสปอร์ตนะผมเลนล่างฮะอินเฟรมเจอกับมุยตี้นะ เอ้ย เจอเฮียอะไรวะ โทษโทษโทษแอชกับตอติลุส เออ jungle ครับไอซ์ฮอลิเดย์ที่เล่น อ่าทินเดรดครับผม แล้วก็ บี เอ ที่เล่นเวโก้ฮะ เลนกลางแล้วสุดท้ายเล่นบนครับทวิตเตอร์ซีโร่ซีโร่เล่นแอชช็อกฮะ เดี๋ยวนะฮะอืม ตรงนี้ฮะ engage เข้ามาครับ บี เอ ต้องแฟลชออกครับทันทีฮะ แล้วไงต่อครับ โอ้กูเจ๋งฮะกูเจ๋งครับและกูตายครับผมกลายไปหนึ่งคนแล้วทรงวันนี้ครับที่ engage เข้ามาจังหวะแรกฮะเสียเซลดิวิชั่นแล้วสุดท้ายครับเสิร์ฟ kill ให้กับ บี เอ ไปแล้วกลายเป็น วี เอ แซกฮะกระโดด Elastic Slingshot เข้ามาครับเก็บ minion ฮะเอ่อ ฟาร์มต่อไปครับแล้วก็กลายร่างกลับเป็นวีโก้ฮะ โอ้ ช็อตนี้สวยงามจริงครับ เอาจริง comp ของฝั่งมาเลฟิโนอีสปอร์ตฮะค่อนข้างจะเล่นง่ายครับเพราะว่ามันมี ซี ซี ซึ่ง chain มันง่ายมากแต่ตัวนี้ไอซ์เรโดนตบแปะมาหนึ่งทีเจ็ดเจ็ดเจ็ดเข้ามาแอนคอนแลบดักไปสุดท้ายก็เก็บ kill มาได้ข้างล่างมุยตี้ครับโดนเอส พี เอลโฉบมาปาดไปได้แล้วตรงนี้ฮะ บี เอ พยายามจะเล่นต่อหนึ่งจังหวะครับมีพลผาดกลางไว้อยู่แต่ว่าไม่สามารถจะเอาชีวิตกูเจ๋งไปได้ครับอินเฟรมเดินมาเติมและดึงไปเต็มๆหน้าของทางด้าน ไซลาสครับกลายเป็น วี เอ ลาสกระโดดมาบับนวบเข้ามาฮะสุดท้ายครับเก็บ kill ไปหนึ่งทีแต่คนที่ได้ kill ไปเป็นอินเฟรมครับ และกลายร่างเป็น วี เอ แซกอีกหนึ่งครั้งฮะ โอ้โหเลนกลางครับเดือดจริงๆเดินมาเคาะครับ ไงต่อฮะจังหวะนี้ คือฝั่งมาเลฟิโนอีสปอร์ตครับผมคือ เอาจริงนะอย่างที่บอกคือ comp เขามันเป็น comp ที่ pick off อะคือเล่นง่ายต่อจังหวะกันง่าย chain ซี ซี กันง่าย ดังนั้น อ่ะโอเคหลังบ้านอัปโหลดไฟล์มาฮะเรียบร้อยครับ ไปกันต่อฮะ ดังนั้นจังหวะ pick off มันค่อนข้างเล่นง่ายครับผมมีทั้ง Blade of Ruined King จาก เวียโก้นะมี Enchanted Crystal Arrow จาก Ashe ครับผมแล้วก็วอลเล่ที่เป็น ซี ซี ที่สามารถ slow ได้ครับรวมถึง Death Line กับ Depth Charge ของ Nautilus นะแล้วก็ Riptide ด้วย นอกจากนั้น Aatrox ครับที่เป็น Juggernaut ครับอุ้ยแล้วเดี๋ยวฮะเรียบร้อยครับ โดน Darkin Blade กับ Inferno Chain ครับโอ้จับขาไว้ตรงนี้แล้วแฟดออกมาช้าไปครับ โดน Aatrox ซับแฟดไปทับหน้าฮะ อือหือ ไม่ธรรมดาจริงครับ สวัสดีคนดูทุกคนอีกหนึ่งครั้งครับลืมบอกไปฮะเราอยู่กันใน Tournament The Catching Fire ที่สองครับผม รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายนะฮะ เราอยู่กันยาวๆครับผมแข่งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่หนึ่งนะฮะ นี้เราถ่ายทั้งหมดสามคู่นะก็จะมี รอบสามสิบสองทีมคู่หนึ่งแล้วก็รอบสิบหกทีมอีกสองคู่ นี่ครับเปิดมังกรมาทันทีเลยฮะ ด้วยความที่ wave ดันเข้าแล้วผมทำให้เอสเรียลกับจันน่าไม่สามารถจะโยกไปช่วยได้ถ้าเกิดจะ contest จริงๆฮะ ฝั่งมาเลโน่ผมตัดสินใจเข้ามังกรทีแล้วตรงนี้ฮะมาอีกหนึ่งครั้งครับ บีเอครับเปิดฮัลโลพาดมาแล้วไล่คุณเจ๋งออกไปครับ แต่อินเฟมาที่มารอซ้อนครับเหยียบวอร์ดเขาอยู่นะฮะ อาจจะเข็ดแล้วครับกับการโดนเข้าทางนี้ โอ้แล้วหมูเต็มๆฮะอืม แก้เขินไปครับขโมยป่าไป ซูมานิสฮะ เมื่อกี้จะเข้ากลางนะแต่ว่ามุมมันไม่ได้ครับ แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้หู ซี เอส ครับ ห่างจากทางด้านคินเดตนะครึ่งๆครับแล้วดูฮะคนใจดีครับ เหลือแรปเตอร์ไว้ให้ตัวหนึ่งฮะ คือเอสเ l จันน่าไม่ใช่เล่นไม่ดีไม่ได้นะครับแต่ว่าพลังในการจะ protect จันน่า มันไม่ใช่พลัง protect ของจันน่ามันค่อนข้างแย่นะเมื่อเทียบกับคาม่า คือการหยิบ Enchanter มาคู่กับเอสเรียลเนี่ยมันได้แหละ จันน่ามันไม่โอเคแต่ตรงนี้ฮะมาครับพิสูจน์หน่อยกดฮาวลิงเกไปแล้วอย่างนี้บอกเลยว่าคนโดนดึงมันต้องเป็นนี่ฮะเคาะก่อนหนึ่งทีกระทืบพื้นดึงเอสเรียลมาเออาคิชิไปแล้วแต่จันน่าครับนี่ฮะโดนแฟดมาแล้วโดน auto attack ไปฮะ ปิดคิวได้สวยครับ มีเอลลี่พยายามจะยิงอยู่ฮะแต่ไอซ์เดย์ไดเทอร์เลตยิงจึกไปแล้วกด ultimate ขึ้นมา save ตัวเองทันครับและมอเดสไฟมีตบแปะไปตัวนี้แต่ว่าหยุดหลุดนอก turret ไปแล้วโซมานิสอยู่ตรงนี้โดนดึงมาอีกหนึ่งครั้งครับและมุยตี้ยังใจเย็นนะนึกว่าจะเข้าต่อแต่ว่าเขาไม่มีแฟดนะ เดือดจริงๆครับ ตัดมาที่ตรงกลางฮะ บี เอ ครับโดนเอนเกจขึ้นมาจากด้านคุณเจ๋งเจ็ดเจ็ดฮะ ข้างบนครับจูเตอร์ซีโร่ก็นั่นแหละครับข่มเลนได้เรียบร้อยฮะ จริงๆตอนนี้ก็คือพอเลเวลหกแล้วอ่ะจันน่าจะเริ่มเดินลำบากแล้วฮะ จริงๆถามว่าต้นเกมก่อนหน้านี้คือจันน่าเดินไปช่วยไหมจริงๆก็เดินได้อยู่ครับ แต่อาจจะไม่อยากทิ้งเอสเรียลนะฮะจริงๆแต่แต่ถ้าให้พูดนะคือควรเดินไปช่วยเดินไปเติมมากกว่า เพราะว่าในช่วง สามสี่ เวลแรกครับเอสเรียลยังไงก็น่าจะไม่ตายครับเจอหนึ่งหนึ่งในเลนกับแอช แอช slow ถ้าหลบอาร์เคชิปหลบจังหวะแรกได้ก็คือไม่โดนต่อฮะ Ranger Focus มันต้องเก็บ stack นะ กว่าจะแบบยิงรู้แล้วโอ้โหมาตรงนี้ฮะประกบดึงมากับกำแพงฮะ แต่ว่าได้แฟลตกูเจ๋งมาครับ แล้วคินเดรดฮะไอซ์ฮอลิเดย์ครับ เข้าป่าเขาครับ นี่คือบ้านของฉัน เปิดวูฟเฟนซี่มาฮะยิงฮะ auto attack แล้วนี่ครับ คิวไปหนึ่งทีสมัยมา นี่เรียบร้อยครับเลสดอไปเพื่อถ่วงเวลาชีวิตตัวเองอินฟโนเชนมาได้เซลดิวิชั่นและเสิร์ฟคิวให้ใครฮะ อ๋อเอาไปครับ เพราะว่ามันเป็น stack นั่นเอง โอ้แป๊บเดียวฮะคินเด็ดขึ้นไปเจ็ด stack แล้วครับ จากเก้านาทีตรงนี้ฮะ stack คินเด็ดนี่คือเลขน้อยๆ ไม่เหมือนเซนน่าก็จริงครับ แต่ว่ามันยิ่งใหญ่ฮะ แล้วคืออย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดไม่โดนไม่เดินนะครับ มันก็แชร์เวลกันนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ฮะสิบนาทีครับ ยังไม่จบ lane phase นะ gold diff ไปหกพันแล้วฮะ เอาแล้ว top lane ครับ หลุดฮะ มี pause ไหมครับ อ๋อมาฮะ มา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 น่าจะแบบ warp มาเลยฮะ คือจันน่าเนี่ย อย่างที่เมื่อกี้พูดค้างไว้ครับผมฮาวลิงเกลอ่ะมันขัดจังหวะเปิดได้นะ แต่มันต้องใช้จากจังหวะที่เขาเรียกว่ากำลังจะพุ่งเข้ามาอะไรอย่างนี้มากกว่า เช่น นอติลุสคือเด็ดชลายมาเต็มใช่ไหมกำลังจะถึงปุ๊บขัดได้ หรือพวกลีโอน่าอย่างเงี้ยเซนิตเบดก็ขัดได้ อลิสตาที่กำลังจะ pulverize เข้ามาก็ขัดได้ไอ้ Headbutt นะก็ขัดได้ แต่ว่าถ้าใช้ก่อนอย่างจังหวะเมื่อกี้ครับ มันทำให้นั่นแหละฮะ ก็แค่เดินเอาหน้าไถครับ เพราะว่าเซฟเฟอร์มันทำได้แค่ slow นะ ส่วน Eye of Storm ก็แค่มีเกราะเสริมขึ้นมา ซึ่งมันแตกต่างจากลูลูหรือว่าคาม่าเต็มๆเลย แล้วตรงนี้มุดมาครับซูมานิสะผ่านวอร์ดนะครับ เห็นนะฮะ ซึ่งถ้าเห็นแบบนี้จูปิเตอร์ซีโร่ข้างบนนะครับ มี teleport น่าจะลงมาซ้อนได้ครับ ถ้าเกิดมีมีเรื่องเกิดขึ้นนะ เอาครับ ต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับ เพราะตอนนี้คือแซกเสียเลเวลไปเยอะมากครับ ดูฮะ ซี เอส เกินครึ่งแล้วครับ โอ้และเรียกให้ผองเพื่อนมา อินเฟมดึงเปิดมาจังหวะแรกครับอาเคชิบอกไปได้แล้วเทียซิช็อตเข้ามาตบแปะมาหนึ่งครั้งมี teleport เติมมาจากข้างบนครับยังไงไม่ใช่ข้างบนนี่เลนกลางครับผมตรงนี้เวียโก้เข้ามาติเมตจิ้มใส่โซมานิโซมานิยังไม่แตกอยู่แล้วผลักออกไปสวยงามมากกูเจ็ดเจ็ดอยู่ในวงเช่นเดียวกับกินเด็ดครับยังไงต่อลงมาถึงตรงนี้แล้วกูเจ๋งเจ็ดเจ็ดครับกลายเป็นกูตายฮะแล้วนี่ครับกูตีเก็บคิวทางด้านของเอสเรียไปอีกหนึ่งคนครับ โอ้หยาบฮะหยาบจริงๆครับแล้วซัมมอนริฟต่อฮะเวียโก้ครับเปิดฮาโลผ่านไล่ฮะอุ้ยแล้วข้างบนฮะ solo queue ครับขอดูหน่อยฮะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่ฮะโหลดฟิโนเชนไปได้แล้ว โดน stun ฮะ auto attack ชูริเคน บับมาเปิดโบเอ็นมาแล้วนี่ครับเข้ามาฮะ โอ้โห นิ่มๆครับ ไปประมาทไปหน่อยฮะ แต่ว่า Rift เมื่อกี้ครับ ก็โขกเอา first brick ที่เลนล่างไปนะฮะทำให้ตอนนี้ครับ เอสเรียลบอกเลยว่าเริ่มขยาดฮะ เพราะว่าไม่รู้จะฟาร์มไหนครับ นี่ครับ พยายามเคลียร์วอร์ดกันอยู่ฮะ สิบสามนาทีครับ จบ early game ฮะ การเงินห่างกันแปดโกครับแปดเพจโกแปดพันโกครับ เกือบเก้าพันแล้วนะ แล้วบอกเลยว่าถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ครับ ขนมจีนฮะ Chinese Snack ครับ โอกาสจะ comeback กลับมาค่อนข้างยากพอสมควรนะ เพราะว่าในช่วง late game ครับ เขาไม่ได้มีแค่เอ่อแชมเปี้ยนที่สามารถจะแบกทีมได้ขนาดนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแชมเปี้ยนที่เน้นช่วง mid game เป็นทั้งสิ้นเลย early ถึง mid ครับ คือเอสเรียลอ่ะมัน ไม่ได้แบบ strong เท่ากับแอชแอชนี่คือขอเลย late game เดนเจอร์โฟกัสไล่ยิงฮะ แล้วข้างบนนี้ครับ จะมาดักจับ โอ้โห เปิดวูฟเฟนซี่มาครับ ยิงหนึ่งทีแล้วไลซิ่งรัชพร้อมกับทางด้านของ ไลซิ่งเมลสตอร์มฮะ ไม่ออกครับ ตายครับ ตายคาที่ฮะ ทูช็อตประหลาดบาดไปหนึ่งทีครับ สี่เพจ ที่เลนบนครับห้าเพจเลนกลางก็หนึ่งเพจที่เลนเอ้ย สี่เพจเลนบนหนึ่งเพจเลนกลางสี่เพจห้าเพจเลนล่างครับ นั่นเธอให้โกยิ่งดีเพราะไหร่กูเจ๋งโดนอินฟโนเชนไปทับหน้าสองทีฮะ ที เอฟ ที เซตนี้มันไม่มีนะครับ เพราะว่านี่คือ Summoner Rift ฮะ
Blue team's turret has been destroyed.
ไปกันต่อฮะ แล้ว แซกตอนนี้คือ ไม่รู้จะฟาร์มไหนฮะเพราะว่าป่าระเบิดไวมากครับ ไม่รู้ว่าต้องทำไงถึงจะคุ้มฮะกับการฟาร์มแล้วแก๊งใครดีฮะ กระโดดเข้ามาเก็บ buff ก็จริงแต่ว่าโอ้เปิด Hookshot มาแล้วดึงมาจังหวะนี้ตัวมันนี้ครับโดน engage มาตัวเองมีเซดิวิชั่นก็จริงเลสเบลถ่วงเวลาไว้ให้เล่นแต่ว่ามีเบียโก้เข้ามาจิ้มด้วยติเมทครับแล้วนี่ครับมนซูนช่วยเพื่อนไว้แต่ตัวเองครับอยู่กลางวงสำหรับจันน่าเอเซียต้องเอาเคนชิปออกไปเวียโก้กลายไปล่างเป็น วี เอ แซกพยายามจะกระโดดเข้าไป เล่นหน้าบ้านเขาแล้วก็กดติเมทออกมา โอ้คุ้มเลยฮะ ได้ทั้ง blue buff ครับ ได้ทั้งชีวิตแชมเปี้ยนนะฮะสองตัว คือจันน่าและแซคครับ เรียกว่าอิ่มอิ่มคุ้มๆนะฮะ แต่ถ้าอยากอิ่มคุ้มกว่านี้ครับ ต้องขนมปังอร่อยฮะ ขนมปังตาโกเบตนะครับ หมูหยองน้ำสลัดฮะ เนื้อเนื้อแน่นแน่น เน้นเน้นเต็มคำฮะ สั่งกันได้นะครับ ไปหาซื้อได้เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ไปกันต่อฮะ สิบหกนาทีครับ โกดีไปหมื่นกว่า บอกเลยว่า ตอนนี้น่าจะ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าตามภาพนี้ฮะ มาเลฟิโนอีสปอร์ตครับผมก็เรียกไฟมังกรนะครับอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตอนนี้คินเดตเขาก็ไปเก็บ Rift อยู่นะ มีเอเชเต้คิเซโลไปครับรอยมาฮะ ไม่ไม่โดนฮะ ไม่โดนด้วยฮะ เส้นนี้ไม่ใช่ครับ
All who bear our mark.
เส้นลุงยี่สิบสององศา เส้นแวงสามสิบเจ็ดองศาฮะ ไม่โดนครับ เพราะว่ามันเฉียวหลังไปฮะ มีมาครับ จิ้มจึกไปหนึ่งที แล้วก็มังกรสามครับ เป็นมังกรดิน เอ๊ะ แง้มดูหน่อยสิ เอ่อ รู้สึกว่าเหมือนจะมี จี จี Call นะฮะ นี่ครับ ไล่ไปฮะ ทับหน้าหนึ่งทีฮะไซลาสครับ บอกว่าไม่ไหวฮะ โดนยิงตายก่อน ตรงนี้ไซยิงซอมก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช็อตใครฮะ แล้วเดฟชาร์จลอยมาที่เคนในอีกที เป็นปิกาจูลอยฟ้าแล้ว โดน เฮ้ย ไม่ตายฮะ จันหน้าผลักสวย แต่ว่านี่จูเกอร์ชิโร่แฟดมาทับหน้าใส่แล้วจันหน้าไปอีกหนึ่งคนครับ เรียบร้อยฮะ เป็น double kill พร้อมกับริฟที่โขกยังไม่ได้โขกป้อมด้วย ป้อมแตกไปฮะ ริฟไปเล่นข้างใน เอสเรียลครับ บีเอลลี่พยายามจะ defend หนึ่ง วี ห้า หนึ่ง วี สี่ ดิเพราะว่าวีโก้ดันกลางอยู่ฮะ ริฟโขกไปหนึ่งที โดนดึงมาอีกหนึ่งครั้ง คอปุ๊บปั๊บไปแล้วตัวแตกครับ เป็นเอสในทีที่สิบแปดตรงนี้ครับ ริฟไปต่อที่เลนกลางฮะ ดูซิว่าจะได้เห็นริฟหกจนแตกเลยหรือไม่ครับ กูเจ็ดเจ็ดเจ็ดพยายามจะมา defend อยู่ แซกง้างเอ็กซ์ยิงช็อต พร้อมจะเอ็นเกตเข้าไปแต่ว่ายางหดก่อนนะฮะ แต่ตรงนี้ขโมยติเมทของจูเปียซีโร่มาได้ครับ ไอ้ทอกนะ ตรงนี้กูเจ๋งเปิดโวเอ็นมา แต่ว่าเอสซิช็อตเข้าไปโดนหนึ่งคน ปึ๊บปั๊บเจสบอลเลสบอล แล้วก็เลสเดดครับ กลายเป็น วี เอ แซครับ วี เอ แซกระโดดเข้ามาโดนพัดลมขัดไว้ครับ โดยจันหน้าแต่ว่าไม่รอดเช่นกันนะ กระโดดมากลับมาเป็นเวียโก้ปกติครับ engage เข้าไปด้วยเบดรูนคิงแล้วสุดท้ายฮะ จี จี คอครับกดยอมแพ้ฮะ เป็นชัยชนะของทางด้านทีม Mudley Inferno Esports ครับผมผ่านเข้าสู่รอบถัดไปฮะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับกับ draft comp แบบนี้ฮะ เดี๋ยวนะฮะผมขออ่ะโอเคครับ ก็ชัดเจนฮะ draft มา ค่อนข้างเล่นง่ายนะคือ เกลี่ยเฉลี่ยไปตั้งแต่ต้นเกมไปจนถึงกลางเกมแล้วก็มีตัว late game ต้นเกมก็คือ Aatrox เนี่ยสามารถเล่นในเลนสบายอยู่ ส่วนคู่ล่างครับผมมีตัวประคองเลนนะทั้ง นอติลูสครับทั้งแอชก็ทำให้ ผ่าน lane phase ไปได้ง่ายครับเวียโก้ก็ snowball รวมถึง ทางด้านของ กินเรด ง่ายนะ แบบเจ็ด stack ตั้งแต่ต้นเกมคือโอ้โหร้องเลยระเบิด ส่วนฝั่งขนมจีนนะผมคือ จริงๆคือมันมันก็ไม่ได้เชิงเป็น comp เท่าไหร่นะเพราะว่า เขาเท damage ไปที่ เอ พี กันถึงสามตัวนะแบบแซกเงี้ยโอเคมันเป็นแท้งแหละแต่ว่า damage output เป็น เอ พี ใช่ไหม วี เอ้ยไม่ใช่วีโก้ไซรัสกับเคนเนนก็เป็น เอ พี ด้วย ซึ่งนั่นทำให้สุดท้ายแล้วผม damage output ที่เป็น เอ พี มัน มันมากเกินไปฮะ เอส พี แอล เองก็ไม่ได้ เอ ดี จ๋าขนาดนั้นนะแล้วการความสามารถในการรีด ดี พี เอส ในช่วง teamfight ก็ลำบากด้วย แล้วจริงๆนะผมมองว่า ulti มันค่อนข้างขัดกันอะ แบบสมมติเคนเน่นเข้าไป ultimate stun ใช่ไหม ไอแซกมันเลสเอสเบลออกได้นะเด้งมันไม่ได้แบบทำให้ศัตรูอยู่ตรงนั้นนานขึ้น แล้วยิ่งจันหน้าอย่างเงี้ยผลักศัตรูออกแบบมันมันดูขัดขัดกันอะผมว่า comp นี้ มันดูเล่นยากเกินไปครับ lane phase ไม่ผ่านพอกลางเกมก็ไม่ไหวด้วยแล้ว late game ก็ไม่มีตัวที่จะเล่น ก็เลยเรียบร้อยไปฮะโดน เอ็นไปครับ เดี๋ยวเราน่าจะพักกันสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน คู่ของรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งจะเป็นคู่อะไรเดี๋ยวจะประกาศอีกทีนึงครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับแป๊บเดียว